ไปว่าอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องครับผมทางกศนขอนแก่นเดินหน้าส่งเสริมการสร้างอาชีพให้กศนในพื้นที่คัดอาชีพทำเงินตามโครงการหนึ่งกศนหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งกศนตำบลหนึ่งหลักสูตรนะครับอาชีพคุณภาพครับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อให้เด็กน้อยมีงานเฮ็ดครับ มื้อเช้านี้แหละครับนายวัลลภสงวนนามครับเลขาธิการสำนักงานการศึกษานอกระบบหรือว่ากศน
ค่ะ
เป็นประธานเปิดมหกรรมหนึ่งกศนตำบลหนึ่งหลักสูตรอาชีพคุณภาพ ซึ่งสำนักงานกศนขอนแก่นกำหนดจัดขึ้นครับจากความร่วมมือทุกภาคส่วนงานนี้ก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เมืองขอนแก่นครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับนายพันเทพเสาโกศล นายถาวรพลีดีผู้อำนวยการสำนักงานกศนขอนแก่น
ค่ะ
นะครับและภาคีส่วนรวมมีส่วนเกี่ยวข้องในการยกระดับพัฒนาการศึกษานอกระบบสู่การศึกษาอาชีพเพื่อการมีการเทศงานแบบส่วนรวมนี่แหละครับการศึกษาเพื่อการทำงานนะ บ่อยง่ายซะเนาะหลังพิธีเปิดงานกับเลขาธิการกศนได้เปิดป้ายอาคารศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ของกศนขอนแก่น
แม่น
ภายในงานก็ยังมีการจัดแสดงสินค้าของแต่ละตำบลนะครับที่กศนพื้นที่ขอนแก่นเนี่ยนะครับส่งเสริมให้ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ส่งเสริมการลงทุนเพื่อต่อยอด
ค่ะ
ในการประกอบอาชีพหลังจากนั้นครับก็ได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู
ค่ะ
ระหว่างหน่วยงานประกอบด้วยคือสำนักงานกศนขอนแก่นธนาคารออมสินภาคเจ็ดธกส
ค่ะ อืม
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
ค่ะ
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นเพื่อที่จะร่วมกันส่งเสริมการมีรายได้สะเด
ค่ะ
จากผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งเบิดนี่นะครับเนี่ยเป็นหมวกกระป๋อกระเป๋าอีหยังแน่สุอย่างเนี่ยนะครับเนี่ยปลาชมจังเสีย
อืมโอ้ งามตั่วล่ะ ของกินก็มี ของใช้ก็มี
แมนครับคือให้หน่วยงานที่เมื่อสักครู่นี้นะครับเนาะได้ส่งเสริม
ค่ะ
และก็ได้เอาสินค้าที่ไปพัฒนาให้ได้มีรายได้ครอบคลุมทุกมิติแบบองค์รวมว่าสันว่า
น้ำ น้ำ น้ำปลาร้าติว่าหั้นนี่
<coughs> น้ำปลาแดก
อันนี้ก็ตาพลาสติกเนาะนี่อ๋อ
อ่า
คือ คือทรงอยู่ทางอั่น อันนี้ของบ้านฝาง
นี่ บ้านฟางบ้านฝาง
ว่างหั้นนี่เบิ่งพิธีเปิด เหลียวเบิ่งคือจั่งเห็นผอ.
อันนี้น้องเรือ
กศน.จังหวัดมาแทบทุกจังหวัดนี่ล่ะ เพิ่นก็สิมารับท่านเลขาธิการกศน.นี่เนาะ
แมน ครับ
ได้ลงพื้นที่ค่ะ ทางด้านกระทรวงศึกษาธิการเพิ่นมีนโยบายขับเคลื่อนการจัดการศึกษาแบบมุ่งพัฒนาทักษะอาชีพ
อืม
ทุกมื้อนี่คือว่านั่นล่ะ
โอ้ยนี่บ้านแหดตัวนี้โอ้ยบ้านดังบ้านดังบ้านดัง
แม่น โอ้ย
บ้านแหด
คุ้นๆเนาะบ้านแฮดนี่เนาะบ้านคนดังบ่
อืมแมนบ้านแหด บ้านโจอีสีเมืองขอนเลยนี่
วางซั่น
บ้านแหดนี่
เฮ็ดอันนี้บ่เฮ็ดกะตานี่บ่ เอามาต้อนเอื้อยจักใบในเปียงคืองามแท้
แมน บ้านข่อยบ่ได้เฮ็ดนี่
เอาติแน่หันว่าบ้านเจ้าของเพิ่นความเฮาบอกให้เอามาต้อนเพิ่นว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ด
เอออำเภออำเภอ
อันนี้คุณครูได้นี่เสียบ่
เออ
คุณครูกศนได้นี่ล่ำอยู่นี่
แม่อยู่หนาคือคุณครูเนาะซัมพ่อบ่ได้เป็นครูเพิ่นล่ำงามเนาะ
เฮ้ยบ่ได้ว่าเป็นคุณๆอยู่เด้
อืม ครับ
คือจังบ้านหลังเก่านี่แหละเอื้อยเคยอยู่กศนแปดปีได้อีก
โอป้าตะเกีย
เป็นคุณครูกศนตำบลมาก่อน
ว่ามันเป็น
คันเฮ็ดจังซี่เอาบุญใหญ่ได้นี่เอิ้นเอิ้นว่าเอาบุญใหญ่ได้นี่
โอ้ย ว่าอยู่เจ้ามันเจ้าคือคือคู่วสเนาะโอ้ยเนาะ
ค่ะ บ่
ผู้หนึ่งกันอ่านยากกันเลยได้เห็นเบื้องหลังกันเนาะนี่ก็ได้เนาะ
ว่ากำลังสิบอกว่า
เออ
เคยเป็นคุณครูกศนมาก่อน
พี่น้องและเสียนเบื้องหลังเขาล่ะพากันถอดแมสอ่าน
แม่น มันหายใจยากว่าเป็นอย่างหรอกเพิ่นให้อภัยเพิ่นให้อภัยนะคะ
เออมันสิตายเนาะพี่น้องเนาะ เออเอาเอาเอา
ผู้ใดอยากไปชมไปชอบไปชิมก็ไปได้กศนจังหวัดขอนแก่นนี่ละเนาะ
<laughs> ครับ